สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดเหน็บพร้อมฝักไม้นะครับชุดล่าสุดนะครับ มาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับหลังจากวันนั้นที่ผมได้มาลง ถ้าจะไม่ผิด6ชุดนะครับชุดนั้นก็ขายไปหมดนะครับชุดที่มี ด้ามฝักไม้มะเกลือติดมา1เล่มนะครับตัวนี้เป็นชุดใหม่นะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูเล่มที่1นะครับ นี่ครับ เล่มที่1นะครับ มีดทั้งหมดที่เห็นวางเรียงอยู่นะครับเป็นเหล็กแหนบนะครับขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบเป็นงานตีร้อน ชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ แล้วด้ามกับฝักไม้นะครับเป็นไม้ประดู่ทั้งหมดนะครับ ไม้ประดู่ทั้งหมด อย่างเล่มสีดำตัวนั้นนะก็เป็นไม้ประดู่นะครับเพียงแต่ว่าเราทำเป็นสีดำนะครับ เอามาดูเล่มที่1นะครับ สวยมากนะครับสีเข้มนะครับ ไม้ประดู่สีแดงเข้ม ด้ามกับฝักสีเดียวกันนะครับ ฝักนะครับ ถักหวายอยู่5ชั้นนะครับเป็นหวายเทียมนะครับ หวายเทียมนี่จะทนกว่าหวายจริงนะครับ ตอกหมุดอยู่ทั้งหมดอยู่7จุดนะครับ2 4 6 7นะครับ ฝักสวยนะครับทั้ง2ด้านเลยนะครับ นี่ครับเป็นมีดทรงอีเน็ตนะครับ ความยาวของใบมีดครับอยู่ที่11นิ้วครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.2 นะครับ สันประมาณนะครับถ้าวัดจากโคนนะครับโคนมีดก็7มิลนะครับ7มิลไล่ปลายนะครับ เป็นงานไล่ปลายแบบสวยงามเลยนะครับ ขีดร่องเลือดไว้ นะครับข้างละ1เส้นนะครับ ใส่ ด้ามด้วยกาวอีพ็อกซี่นะครับ เป็นปลอกสแตนเลสนะครับแล้วก็ ตอกหมุดนะครับ กันหลุดนะครับไป1จุดครับ สวยนะครับยาว11นิ้วนะครับ เล่มที่2ครับ เล่มที่2เลยก็สีออกเข้มเหมือนกันนะครับ ลายจะเป็นลายคลื่นนะครับ เป็นลายคลื่น ในด้านนี้ก็สวยมากเลยนะครับดูครับ นี่เล่มที่2นะครับอ้อลืมบอกราคานะครับสำหรับคนที่ดูคลิปไม่จบนะครับทั้งหมดราคา 1,600 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ มีดจะเป็นทรงเดียวกันหมดนะครับความยาวนะครับเล่มที่2นะครับ 11.1 นิ้วนะครับ 2.2 นิ้วนะครับความกว้างนะครับ สันประมาณ7มิลไล่ปลายนะครับ ตัวมีดเหมือนกันนะครับเลือกซื้อที่ฝักไม้นะครับเลือกที่ฝักนะครับ ชอบฝักอันไหนก็ทักมาได้นะครับนี่สวยครับเนี่ย หลายคลื่นนะครับ เล่มที่3นะครับ โทนดำนะครับ 11.2 นิ้วนะครับ 2.2 นิ้วนะครับ สันประมาณ7มิลเหมือนกันครับ ไล่ปลายนะครับ สวยนะครับ เล่มที่4ครับ สีจะโทนอ่อนนิดนึงครับแต่ว่าลาย ลวดลายสม่ำเสมอกันนะครับไม่ฉูดฉาดดูดีครับเขาเรียกว่าดูดีนะครับ เล่มที่4ความยาวของใบมีดครับ 11.2 นิ้วครับ ความกว้าง 2.2 ครับสันประมาณ7มิลไล่ปลายครับ เขาตีงานสวยนะดูครับ สันค่อยๆไล่ไปแล้วตรงเดะเลยนะครับ สวยงามมากครับ 1,600 บาทครับ ได้ทั้งมีดได้ทั้งฝักครับ เล่มที่5สวย มี2สีนะครับ ดูครับดูครับเล่มที่5สวยมากนะครับ ความยาวของใบมีดนะครับ 11.1 นิ้วนะครับ ความกว้าง 2.2 นิดๆนะครับเกือบ 2.3 เหมือนกันนะครับ สันประมาณ 7 มิลไล่ปลาย ผมชอบการเก็บงานของสัน ของใบมีดครับเก็บงานดีจริงๆนะครับ ชอบมากๆนะครับ แล้วมีทรงนี้มันใช้งานดีด้วยนะครับ เล่มสุดท้ายครับ อันนี้ก็ออกเป็นสีแดงเข้มนะครับ สวยมาก ความยาวของใบมีด อยู่ที่ 11.2 นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.2 นะครับเท่ากันหมดทุกใบนะครับ สันก็ 6.5 มิลนะครับตัวนี้ ไม่ถึง 7 แต่ก็ ดูดีครับ เพราะใบมันดูแบบ ดูใหญ่ดูยาวนะครับ เนี่ยดูดีนะครับ คงจะมีอยู่ในใจเพื่อนๆแล้วนะครับ เลือกที่ตัวฝักมีดได้เลยครับชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นเลยครับนะครับ เล่มละ 1,600 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เบอร์โทรศัพท์แล้ว ID Line อยู่ใต้คลิปนะครับในช่องแสดงความคิดเห็นแล้วก็ช่อง รายละเอียดนะครับใต้คลิป วันนี้ขอจบการรีวิวมีดเหน็บพร้อมฝักไม้ประดู่เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ